ราชบุรีมิตรผลนะครับ ชุดสีส้มกางเกงสีขาวนะ ส่วนทางด้านของระยองก็สีฟ้าน้ำทะเลเลยสดใสเลย
พยายามจะฝากมาทางฝั่งซ้ายโดนแย่งไปได้แล้วจะสวนกลับขึ้นมาครับมีพื้นที่มีช่องแล้วเปิดมาสวนเลยกันไซมอนเดียตรงกลางมีตรงกลางมีมีประตูไหมมีประตูจริงๆครับ
เรียบร้อย
โอ้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซาเวียอีสปอร์ตราชบุรีมิตรผลขึ้นนำครับ ราชบุรีเก็บได้ครับตรงกลางออกมาไซมอนเดียทางฝั่งซ้ายครับเอาแต่ไม่จ่ายจากตรงกลางครับอภิวัตเพ็งประโคนอภิวัตล็อกมาไซมอนเดียเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วบอลหยุดยิงมันซะเลยครับมันขกขิกลูกนี้
ให้จังหวะไปหน่อย
โอ้แต่ยังได้อยู่ครับทางราชบุรี จิรวัฒน์ทองแสงพาวครับไซมอนเดียเข้าซ้ายโดนลุมอยู่สองคนแต่ยัง อุ้ยเอากลับมาได้ครับแล้วจะเปิดไหมเปิดเรียดมาแล้วจ่ายโอ้โห สุดยอดไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับผลประโยชน์ต่างๆอยู่เยอะพอสมควร
อ่าครับผม อย่างพวกชื่อสนามอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นี่ถูกไหมเออ
ใช่ใช่ใช่บุรีรัมย์ก็จะเป็นบุรีรัมย์สเตเดียม
ครับผม
บี จี ก็จะเป็น บี จี สเตเดียม
อืม
อ่า ยุ่งยุ่งยากนะ
<laughs> มันเป็นเรื่องของนะ
ผลประโยชน์
ธุรกิจธุรกิจ
อ้าว
อ้าว
แล้วผลประโยชน์มาแล้วครับผลประโยชน์ทับซ้อนกันมาแล้วสองคนวิ่งตามทางกันมาโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้
ใจพี่จะเย็นไปไหนครับเนี่ย
ย
โอเคเลยลูกนี้สวยๆให้ไปจุนดูซะหน่อย
อ่ะ ไปครับไปบางโกไป โอ้
โอ้โห
กำแพงยังไม่ข้ามเลยพ่อเอ้ย
อ้าเอาดิโอ้โห
โอ้โห ยังไงดีครับมีตัวไกล แล้วก็ทุ่มมาชิดเสาแรกมงตั้งกลับมายังเก็บได้แล้วเข้าขวายิงโอ้โห
โอ้โห มือเดียว
โอ้ยังไปติดแถวสองยังได้อยู่แล้วจ่ายมาลูกนี้ทะลุมาแล้วบอลมันไม่ถึงครับ ระยองเอาไม่ได้ราชบุรีเคลียร์มาก่อนครับแล้วแล้วเก็บตกแถวสองเป็นระยองได้สวนเข้ากับเปโทษยิงโอ้โห
โอ้โห เอาแล้ว
พลังลูกบอลโดนทำลายแล้วครับคุณไม่ถามคุณซันสกายคิกบ้าง
เออ
ว่าบ้านอยู่เท่าไหร่
อ่าไม่ไปดีกว่าครับ
อ่ะระยองครับ ไล่มาแล้วแต่จังหวะบุก เซตเซตนี้เป็นของทางราชบุรีครับแล้วหม่งตั้งมาแบบนี้เรียบโอ้
โอ้โห
ไม่เข้าเหรอ ล็อกหนึ่งทีกลับไปทางเดิมโดนแย่งเรียบร้อยครับและระยองจะสวนกลับขึ้นมาอดัมมิเตอร์ครับฝากไปทางซ้ายสุดสวย ครับบอลตั้งกันใหม่ เมทีครับ แล้วแล้ว มาที่เมทีเมทีจ่ายแล้วหลุดมาแบบนี้มาแล้วครับ
โอ้ ยเอาแล
สิบเก้าครับระยองโอ้กลับสู่เกมได้เฉยเลยครับสองประตูต่อสามครับอ้าวโอ้ยแต่เคลียร์พลาด
เอาแล้ว
ยังได้อยู่อีกทีนึงแบบนี้น่าจะจบหรือเปล่าครับโอ้ยจบเลยครับเรียบร้อยโอ้จ่ายพลาดแบบนี้ก็จบครับ
เอาเอาเอาเป่าครับ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วมีคนจะลงบอกว่าจบแล้วฮะทีมงานก็อดดอนแยกย้ายได้
<laughs>
เขาไม่เป็นทีมงานเลยเหรอ
เออ
อ่าเกมเริ่มนะครับระยองทีชาร่าครับบุกจากซ้ายมาขวานะครับระยองจะสวนกลับขึ้นมาครับบูโน่เปาโลมาครับลูกนี้มาที่เมทีเล่นให้สารคามครับมาแล้วครับแล้วจ่ายสวยเหลือเกินโอ้โหติดเซฟซ้ำไม่ได้ครับอู้เอาครับตอนนี้ซักตี้เริ่มเมาหมัดแล้วครับซักตี้ยังบุกไม่ขึ้นแต่ทีชาร่ามาเรื่อยๆครับแล้วพลิกลูกนี้พลิกแล้วยิงโอ้โห
<laughs> โอ้ โอ้โห
ซ้ำไม่ได้ครับเป็นบอลของระยองครับมาตรงกลาง เอาครับควบบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายสุดเมทีครับจ่ายมา หนึ่ง สองหนึ่ง
โอ้โห
สอง แบบนี้ใส่สกอร์โอ้โหมาจนได้ครับมาแล้วครับทีชาร่าครับเมทีวนทางฝั่งซ้ายสุดสวยแล้วจ่ายมาติดยังได้ทีหนึ่งบอล
โอ้โห
เอา
เอ้า
ฉลับฉลับแล้วโอ้โหยิงติดเซฟเอาแล้วบอลไปไหนเคลียร์ไหมเคลียร์มาจนได้ครับ
โอ้ ย เอ้าเอ้าเอ้า โอ้โห โอ้โหตอนนี้เริ่มลนละ
โอ้ยซักตี้บอกอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โหโอ้เป่าปากเลยสักเต้
โห เอาแล้วบอลของ มาใหม่ครับราชบุรี ซักตี้ซักตี้จ่ายยัดมาสวยครับมีเพื่อนวิ่งมาไซมอนเดียคืนมาแล้วเข้าซ้ายเข้าซ้ายยิงโอ้โห
โอ้โห
เนี่ยมันแบบ
โอ้โห
ไม่น่าจะได้แต่กลายเป็นได้ครับซักตี้วีซึงยองครับ เอาแล้วจ่ายสั้นไปหน่อยเสียบอล แต่ก็ยังแซะกลับมาได้หลุดมาเลยครับหลุดมาแบบนี้หลุดเดียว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 โอ้ยิงไปติดเซฟ
โอ้โห
แล้วเปิดมาเกือบจะได้ซ้ำครับอ่ะกลับมาลุยกันต่อครับ
อื ม
ระยอง มีคนถามมานะครับพี่ๆครับพิทบูเข้าสนามได้ไงครับไม่กัดคนเหรอฮะ
เออน้ำหมาดูดิฮะ
พิทบูนี่คือชื่อคนพ่อแล้วมาโอ้ยเออจ่ายมาครับระยองก็เสียบอลอีกแล้วครับ
โอ้ ย
โอ้เนี่ยพอมันเสียบอลบ่อยๆเอาครับมีทะลุแล้วทะลุมาแบบนี้แล้วโอ้โห
โอ้โห ย
โอ้นอยเออร์หรือเปล่า
อ้าวแล้วยิงสวนยังโอ้โห
โอ้โห
ไม่ตรงอีกไม่ดีครับอ้าว
ย
ทางระยองก็ไม่ดีกว่าครับทะลุช่องมาหลุดมาแล้วครับทางฝั่งขวาปาตินโยและตัวในมีจ่ายมาตัวในครับลูกนี้ด้านในมีตัวหนึ่งโอ้โห
โอ้โหย
ไม่ได้อีก แรงไปครับระยองแล้วเรียบร้อยเลยครับ
โอ้หมดเวลาครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ดูซักตี้
เฮ้ย
คือเขาเสียดายจริงๆอ่ะมันยังเล่นร่วมกับผมไม่ได้เลย
อ่
อ่า
แต่คือเลือกมาแล้วอ่ะในเมื่อเลือกมาแล้วมั่นใจไปแล้ว
า
ก็ต้องยอม
อ่า
อืม
สุดท้ายน้องก็ทำให้เห็นนะลุกขึ้นมาทันทีเลยครับระยอง เอฟ ซี บุกจากขวามาซ้ายนะครับ ชุดสีฟ้าครับส่วนทางราชบุรีมิตรผลครับซาเวียอีสปอร์ต บุกจากซ้ายมาขวาครับกางเกงสีขาวเสื้อสีส้มนะอ้าวโอ้โห
อ้าวโอ้โห
เห็นเลยว่าประตูมาแน่ลูกนี้
โอ้โห
อนุสิทธิ์เติมมีครับ เปิดยาวๆมาอีกครั้งหนึ่งโอ้แล้วมงสวยด้วยครับมงสวยตั้งบอลดีแล้วเก็บบอลได้จ่ายมา เมธีครับหลุดมาแล้วครับแล้วจ่ายมาแบบนี้ล็อกหนึ่งทีโอ้โหยิงซ้ำเรียบร้อย
โอ้ย โอ้โ
เรียบร้อยครับโอ้โ
ครับ
ห
โอ้โหสองศูนย์ยังไม่ถึงสิบนาทีดีเลยครับระยอง
ห ผู้ช่วยโค้ชมาพลาดเกมเลยเหรอ
อันนั้นโค้ชจุนฮะครับผม
<laughs>
โค้ชจุนบอกกูอยู่นู่นอยู่เลยพ่ออ้าวแล้วสามศูนย์หรือเปล่ามาครับสามศูนย์แน่นอนโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับโอ้ยตอนนี้ระยอง
ไหลๆเลยครับไปไหว้พระมาพอดี เอ ไอ มันเอ๋อเกมแรกนี่คือการปรับแผนของระยองนะฮะ
เขาเรียกว่าความเชื่อดีกว่าอย่าเรียกอย่าเรียกว่าการปรับแผน
เอาไสยศาสตร์เข้ามา
โอ้เอาครับแล้วเอา มาอีกระยองระยองมาอีกแล้วครับแล้วโอ้ยแบบนี้ก็เรียบร้อยไปเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยมัน
โอ้เราเห็นเราเห็นเลยว่าอะไรมันเกิดขึ้นครับ
โอ้โห
แล้วบอลตรงกลางเป็นของราชบุรี ออกมาซ้ายสุดครับ จักรพันธ์จักรพันธ์จับบอลไม่ดีเอาแต่ยังได้อยู่ครับออกมาทางฝั่งซ้ายอภิวัตรจ่ายตัดมามา
เอา
เอาแล
แล้วครับ
แล้วเอา
้วเอาแล
มาแล้วครับ
แล้วเอา
้ว
หนึ่งประตูต่อ
แล้ว
โอ้โห
สี่ครับไล่มาครับทางซาเวียอีสปอร์ตราชบุรีครับ
ยิงกันสุดจริงๆครับ
เอาแล้วระยองครับตัดเกมมาได้ อนุพงศ์ครับขึ้นมาบูโน่เปาโลครับ พลิกกลับมาเล่นเอง แล้วให้มาพิษบูจ่ายอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
แล้วยัดมาซ้ายสุดอภิวัฒน์เพ็งประโคนอภิวัฒน์จ่ายมาไซมอนเดียเข้าเท้าแต่ยิงไม่ได้ครับ
มาแล้วเปิดกลับมาเป็นระยองบ้างเลยครับบรูโน่เปาโลเอาแล้วแต่บอลสวยครับเล่นกับเมทีหนึ่งสองข้างหน้ามีพื้นที่ย้อยย้อยไหม
เอ้า
เอ้า
เอาหลุดเฉย
อีกแล้วเหรอโอ้โห
เอ้า โอ้โห
เรียบร้อย
คือแบบเดิมเลยอ่ะ
โอ้โห
สเต็ปเดิมเลยครับ
เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเขาแท้ๆนะครับโอ้โหสุดท้ายปล่อยให้เขาหลุดไปได้
อนุชาครับมาที่ออสการ์ข่าว อนุชาสุขใส หมุนหนึ่งทีเข้ากลางแล้วครับดูการวิ่งเติมลายครับนี่ครับมาอีกแล้ว
โอ้โห โอ้
โอ้ยจบพอดีครับ
ใส่ฟีดโรลเลอร์ลงมาครึ่งหลังนะ
อ้าวยังอยู่เลยฮะ
อยู่ฮะในนี้
อ๋อ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้เป็นเป็นดิวที่น้ำตาแฟนบอลราชบุรีบอกอ้าวลูกนี้มาก่อนแล้วมาก่อนแล้วเอา
เอ
โอ้เอาแล้ว
ครับโอ้ ย
อเอาอ่ะ
เอาครับจังหวะสวยๆขึ้นเกมมาช็อตแรกเป็นประตูครับไล่มาสองประตูต่อห้าครับ ล็อกมาดีเหลือเกิน ยังไปติดตัวสุดท้ายราชบุรีครับดักไม่ได้ โอ้แล้วราชบุรีสวนกลับขึ้นมาด้านหน้ามีอยู่สี่คนครับตัวตรงกลางแล้วเลาะมาเลาะมาหลุดแล้วยิงมันโอ้
โอ้โห
ยโอ้ไม่ได้ลูกที่สามครับติดขาผู้รักษาประตูครับบอลโยนยาวขึ้นมา แล้ว ราชบุรีเอากลับมาได้ครับ ลองจิวจ่ายสวยครับลองจิว แล้วจ่ายมาอีกทีหนึ่งหลุดมาแบบนี้มันต้องมาแล้วครับโอ้
โอ้โห
โอ้ทีมงานเราบอกยิง
<laughs> เอาใจช่วยเลย
เออ
โอ้ทีมงานเอาใจช่วยเลยครับ
มาแล้วครับบอกว่าไม่รู้ว่าจะเอาอีกอ่ะ เออเอาแล้วเสียบอลครับ
เอาแล้ว แล้วจ่ายบอลพลาดแบบนี้ครับ นิ่งๆเนียนๆครับทางราชบุรี อ้าวหลุดมาแล้วยิง
เอา เอา
โอ้
เรียบร้อ
แล้
ยเอา
ย
ว
จนได้ครับ
โอ้โหย
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีคนหลุดบุกเดี๋ยวค่อยดูเนี่ยต้องมาให้เหลือตามลูกเดียวถึงจะค่อยเล่นแบบนี้
อ่า <laughs>
โอ้โห
โอ้ยเอาแล้วไม่แน่โอ้
โอ้
อ้าวโอ้โหย
ย
ย
จาน
เกือบไปแล้ว
โอ้โหสุดสุดมันเลยครับ
อ่า
ห้าต่อสี่ครับ